ท่านนายพลคิมจ้องหนี
แกคิดหนีออกจากค่ายเหรอคิดยังไง
เหนื่อย
ที่ต้องมีกฎ ถ้าใครคิดออกจากค่ายแล้วก็มันต้องตายเพราะแกคือ
ทหาร
ทหารต้องมีอะไร
บ้าน
ทหารต้องมีกฎ และ
บ้าน
มีกฎและมีระเบียบ นี่แกกำลังแหกกฎใช่ไหมแกไม่เกรงกลัวหรือไง แกชื่ออะไร
หมื่นตำรวจเอก
เอาของกูไปเล่นบททีเนี้ย กูก็หามาเหอะ เมื่อกี้มึงก็บอกมึงเป็นทหารอยู่ไอ้อังเป็นตำรวจได้ไงอ่ะ แกมันแค่พลทหาร ทหารต้องรู้จักวิธีออกรบ เวลามีศึกเราต้อง
หลบ หลบแล้วค่อยลบไง
อ๋อ รู้หลบเป็นหลีกรู้ปีกเป็น
หลบ
รู้หลบเป็นหลีกรู้ปีกเป็นหาง อย่าง sniper เนี่ยถือว่าเป็นอาวุธสง
ใส
เมื่อกี้มึงจะพูดอยู่อะ sniper ถือว่าเป็นอาวุธสง
ข้าม
สงครามกฎต้องเป็นกฎ จำเอาไว้ คิดดีแล้วก็มันต้องเจออย่างนี้ อย่าดิ้นมากเดี๋ยวเบาหวานขึ้น มึง มึงไม่ล้มสุดยอดมากเลยเนี่ย เฮ้ยอยู่นี่ดิ ใครแอบอยู่อ่ะ ใครแอบอยู่ นัดเดียวนัดเดียว
ครับนาย
เอาไปดินะ เอามา
แบบนี้เหรอ
มีอะไรครับนายเหตุการณ์ปกติครับ
ฉันคือนายพล
ก็เรียกนายแล้วนะครับ
ต้องเรียกว่าท่านนายพล
นายพล
ท่าน อย่ามองหน้าฉันมองตรงนู้น
นายพล
ท่านนายพล
เพื่อ
ฉันเป็นผู้บังคับบัญชาแก แกเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาฉันต้องฟัง
เอ้ย ดีมันก็ยังยั้งยั้งมือด้วย
แล้วนี่ใครอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนครับไม่ใช่เพื่อน
เพื่อนครับ
หน้ามองรุ่น
เพื่อนครับ
แล้วทำไมต้องแอบฉัน
ก็เป็นของทหาร
ทำไมไม่อยู่เฝ้ายาม ทำไม
มึงทะเลาะกับเมียมาไปเท่ง ฮะมึงลงคนที่บ้านมาลงกับพวกกูเหรอมึงอ่ะ ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่
เพื่อนคุณเหรอ
ตอนนี้เขาเป็นนายพล ตอนนี้แกจะไปไหนเนี่ย
กระซิบกระซาบ รายงานตัวให้เราอ่ะ
พลทหารสกินเฮดครับ